ตอนที่222ขออภัยข้าพูดผิดอีกแล้ว เห็นได้ชัดว่าราชันทมิฬมิได้พอใจกับหินหุนหยวน200ก้อนที่เผ่าพยัคฆ์ดำนำมาให้เท่าไรนัก ที่สำคัญที่สุดก็คือก่อนหน้านี้พี่ต้นไม้บอกเขาว่าได้ส่งคนไปหาหินหุนหยวนให้นายท่านแล้ว ด้วยฝีมือของพี่ต้นไม้แล้วหินหุนหยวนที่จะหามาได้ย่อมมิใช่น้อย ฮ่าฮ่า ส่วนเขาจะสามารถนำหินหุนหยวนกลับไปจากเทือกเขาแดนใต้ได้หรือไม่นั้นจึงมิใช่เรื่องสำคัญอีก และการที่เผ่าพยัคฆ์ดำนำของมามอบให้เพื่อเป็นการขออภัยในเวลานี้เห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะความหวาดกลัวในคำขู่ของพี่ต้นไม้ก่อนหน้านี้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้เขาจะมิปล่อยโอกาสที่จะได้กลั่นแกล้งเผ่าพยัคฆ์ดำไปอย่างแน่นอน แต่หากตอนไปจากเทือกเขาแดนใต้เขาสามารถนำหินหุนหยวนกลับไปได้ด้วยก็ย่อมเป็นเรื่องที่ดีมิน้อย ทว่าหลังจากที่เหล่าผู้แข็งแกร่งของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณเห็นเฮยเซี่ยวนำหินหุนหยวน200ก้อนออกมานั้นต่างก็เผยสีหน้าตื่นตระหนกออกมา หินหุนหยวน200ก้อน เผ่าพยัคฆ์ดำมั่งคั่งมิน้อยเลย เผ่าจิ้งจอกวิญญาณเองแม้จะเก็บสะสมมาหลายปีก็ยังมีเพียงมิกี่ก้อนเท่านั้นแต่เผ่าพยัคฆ์ดำกลับนำหินหุนหยวน200ก้อนมามอบให้ได้อย่างง่ายดาย เช่นนี้แล้วจะมีให้พวกเขาตกใจได้เยี่ยงไรกัน แต่หลังจากที่ราชันทมิฬเอ่ยออกมามิเพียงแต่เหล่าผู้แข็งแกร่งของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณที่มีสีหน้าเปลี่ยนไปแม้แต่พวกเฮยฉางซานและเฮยเซี่ยวเองก็อดที่จะเกิดความฉงนขึ้นมามิได้ นี่คือหินหุนหยวน200ก้อนเชียวนะ เจ้ายังมิพอใจอีกงั้นหรือเช่นนั้นเจ้าต้องการเท่าไรกันแน่ถึงจะพอใจ เจ้าปีศาจตนนี้ช่างโลภมากจนมิรู้จักพอจริงๆหลังจากเงียบอยู่ครู่หนึ่งเฮยเซี่ยวและเฮยฉางซานที่ใบหน้าเรียบนิ่งก็ลอบสื่อสารกันทางสายตาเล็กน้อยก่อนจะยิ้มประจบออกมาราชันทมิฬข้าขอเรียนตามตรงหินหุนหยวนนี้เป็นของวิเศษฟ้าดินโดยแท้จริงด้วยสายตาอันกว้างไกลของเจ้าคงจะทราบดี หินหุนหยวน200ก้อนนี้เป็นสิ่งที่เผ่าพยัคฆ์ดำของเราสะสมมานับล้านปีหากท่านยังมิพอใจอีกละก็ให้เวลาข้าอีกสักหน่อยข้าจะสั่งคนในเผ่าให้ไปสืบหาจากทั่วทุกที่ในเทือกเขาแดนใต้เจ้าว่าเช่นนี้ดีหรือไม่ ความจริงแล้วหลายปีมานี้เผ่าพยัคฆ์ดำเองก็สะสมหินหุนหยวนเอาไว้มิน้อยเช่นกัน แต่เฮยเซี่ยวรู้ซึ้งถึงความโลภของราชันทมิฬยิ่งไปกว่านั้นเผ่าพยัคฆ์ดำและราชันทมิฬยังมีอดีตต่อกันมิน้อย เช่นนั้นเขาจึงนำหินหุนหยวน200ก้อนที่ผู้เฒ่าชิวหลงทิ้งเอาไว้มาก่อนรอจนราชันทมิฬปฏิเสธแล้วค่อยขอร้องอ้อนวอนอีกครั้ง เช่นนี้แล้วก็จะยังพอมีช่องทางให้เจรจาตกลงกันได้อยู่ ราชันทมิฬเหลือบมองใบหน้าจริงใจของเฮยเซี่ยวก่อนมุมปากจะค่อยๆโค้งขึ้น เอาอย่างนี้ก็แล้วกันในเมื่อเจ้าเอ่ยเช่นนี้แล้วข้าก็จะยอมหยวนหยวนให้ก็แล้วกัน พูดถึงตรงนี้แล้วราชันทมิฬก็ได้ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนตกใจจนแทบจะตกเก้าอี้ออกมาหินหุนหยวนอย่างน้อย500ก้อน จุดประสงค์ที่พวกเจ้ามาในวันนี้ข้าคาดเดาได้ตั้งแต่ทีแรกแล้วหากก่อนที่ข้าจะไปจากเทือกเขาแดนใต้เผ่าพยัคฆ์ดำของเจ้าสามารถมอบหินหุนหยวนจำนวน500ก้อนให้ได้ข้ารับปากพวกเจ้าเมื่อกลับไปแล้วข้าจะอธิบายเรื่องทั้งหมดให้พี่ต้นไม้ฟังอย่างแน่นอน ได้ยินเช่นนั้นผู้แข็งแกร่งเผ่าปีจาทั้งหมดที่อยู่ที่นั่นต่างก็มีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตื่นตะลึง หินหุนหยวน500ก้อน เจ้าราชันทมิฬผู้นี้ละโมบเกินไปแล้วกระมัง อีกทั้งภายในระยะเวลาสั้นๆการจะหาหินหุนหยวน500ก้อนนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปมิได้เลย ในตอนนั้นเองมุมปากของเฮยฉางซานก็กระตุกเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยกับราชันทมิฬว่าเด็กน้อยนี่คือหินหุนหยวนหาใช่ศิลาวิญญาณหญ้าวิญญาณที่ใช้ในการบำเพ็ญเพียรทั่วไปไม่ ราชันทมิฬเพียงแค่ปลายตามองเฮยฉางซานที่ยังคงมีท่าทางแข็งกระด้างพร้อมกับเย้ยหยันว่าในเมื่อเป็นเช่นนั้นเผ่าพยัคฆ์ดำของพวกเจ้าจะมาหาข้าอีกทำไมกัน เมื่อได้ยินเช่นนั้นดวงตาเฮยฉางซานจึงแข็งกร้าวขึ้นทันทีและมีสีหน้าเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เจ้าปีศาจพยัคฆ์ดำข้ายอมรับว่ายังมิใช่คู่ต่อสู้ของเจ้า ราชันทมิฬมองเฮยฉางซานแล้วยักไหล่ข้างหนึ่งแต่ข้าจะขอเตือนเจ้าสักอย่างหากเจ้ากล้าสังหารข้าหลักก็ถึงเวลานั้นเกรงว่าคงจะมิใช่พี่ต้นไม้ที่จะมาถามหาความรับผิดชอบอีกแต่จะเป็นนายท่านของข้าที่จะมายังเทือกเขาแดนใต้ด้วยตนเอง นายท่านของข้าเก่งกาจเพียงใดนั้นเกรงว่าคงมิต้องให้ข้าพูดอะไรให้มากความกระมัง เฮยเซียวได้ยินเช่นนั้นก็ขมวดคิ้วแน่นก่อนจะเอ่ยอย่างน่าสงสารว่าราชันทมิฬ500ก็500ข้าจะกลับไปตามหาหินหุนหยวนเดี๋ยวนี้ ราชันทมิฬใส่ยะยิ้มออกมาขณะมองเฮยฉางซานที่มีหน้าตาดุดันพร้อมกับเอ่ยขึ้นมาว่าขอโทษทีเมื่อครู่ข้าพูดผิดไปต้องเป็น800ถึงจะถูก เด็กน้อยเจ้าอย่ารังแกกันให้มากไปหน่อยเลย เฮยฉางซานคำรามก้องออกมาทันที ราชันทมิฬหัวเราะออกมาอย่างมิแยแสพร้อมเอ่ยขึ้นอีกครั้งว่าขอโทษทีข้าพูดผิดไปอีกแล้วต้องเป็น 1,000 ก้อนต่างหาก สิ้นเสียงก็มีเงาพยัคฆ์ดำขนาดใหญ่เงาหนึ่งแผ่ออกมาจากกายของเฮยฉางซานในทันทีขณะเดียวกันไอพลังที่ปกคลุมอยู่รอบกายก็ดุดันขึ้นอย่างมิอาจประมาณได้ ความจริงแล้วเวลานี้เฮยฉางซานกำลังโมโหอย่างมาก มิใช่ พูดให้ถูกก็คือถูกยั่วโมโหจนแทบจะระเบิดออกมาแล้ว เขาเฮยฉางซานทั่วทั้งเทือกเขาแดนใต้พลังเป็นรองเพียงผู้อาวุโสที่เป็นอมตะเท่านั้นผู้ที่อยู่ในระดับตะบำเพ็ญเพียรเดียวกันแทบจะมิมีผู้ใดที่จะต่อกรกับเขาได้ แต่บัดนี้เจ้าปีศาจตัวเล็กๆตนหนึ่งกลับกล้าท้าทายอำนาจของเขาถึงเพียงนี้ ดูก็รู้ว่าเวลานี้เฮยฉางซานนั้นอึดอัดใจมากเพียงใด ขณะเดียวกันเมื่อเห็นว่าเฮยฉางซานแทบจะทนมิไหว ใบหน้าของราชันทมิฬแม้มิได้เผยสีหน้าใดๆออกมามากนักทว่าภายในใจกลับรู้สึกเบิกบานราวกับดอกไม้ผลิ แม้ข้าจะมีตบารมีเป็นเพียงเจ้าปีศาจแต่เบื้องหลังของข้ามีพี่ต้นไม้และนายท่านคอยหนุนหลังอยู่เจ้าเฮยฉางซานต่อให้จะเป็นเจ้าปีศาจที่เก่งกาจแล้วจะเยี่ยงไรเล่า ก็ยังถูกข้ายั่วยุโดยที่ทำอะไรมิได้อยู่ดีนั่นแหละ ความรู้สึกเช่นนี้ เยี่ยม เยี่ยมสุดๆช่างเยี่ยมมากๆๆจริงๆแม้เวลานี้ภายในใจของราชันทมิฬจะคิดเช่นนั้นแต่เขาก็พร้อมที่จะหยิบภาพราชันทมิฬออกมาและเตรียมวิ่งหนีได้ตลอดเวลาเช่นกัน ตอนนั้นเองเมื่อเห็นว่าเฮยฉางซานกำลังจะระเบิดพลังออกมาถูซื่อที่มีใบหน้าเย็นชาก็ได้ลุกขึ้นยืนทันที เจ้าปีศาจพยัคฆ์ดำท่านจะลงมือที่นี่เยี่ยงนั้นหรือ ถูซื่อดวงตาแววโรดหมอกแสงปกคลุมรอบกายไอปีศาจแผ่ออกมาหาได้หวาดกลัวผู้แข็งแกร่งเช่นเฮยฉางซานไม่ ปึ้ง สิ้นเสียงเฮยเซียวก็คุกเข่าลงกับพื้นด้วยสีหน้ามิสู้ดีทันที ท่านบรรพบุรุษเวลานี้ท่านต้องอดทนเอาไว้นะขอรับหากร่างจริงของผู้อาวุโสท่านนั้นมายังเทือกเขาแดนใต้จริงๆเผ่าพยัคฆ์ดำของเราจะพบกับหายนะคราใหญ่เป็นแน่ขอรับ เฮยเซียวมองเฮยฉางซานพร้อมเอ่ยขอร้องกับเขาทางจิต เฮยฉางซานมุมปากกระตุกอย่างห้ามมิอยู่ก่อนจะแค่นเสียงออกมาจากนั้นจึงหมุนตัวเดินออกจากถ้ำไป เมื่อเห็นแผ่นหลังที่เดินจากไปของเฮยฉางซานเฮยเซียวผู้เป็นหัวหน้าเผ่าพยัคฆ์ดำก็เกิดความรู้สึกร้องไห้มีออกขึ้นมาเสียดื้อ ฮ่าฮ่า เดิมที่ตามแผนการเขาวางเอาไว้ตอนที่ราชันทมินยื่นข้อเสนอเป็นหินหุ่นหยวน500ก้อนก็ยังอยู่ในขอบเขตที่เขาพอจะรับได้ แต่ด้วยคำพูดของท่านบรรพบุรุษหินหุ่นหยวนกลับเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 ก้อน เช่นนี้แล้วการจะคลี่คลายความแค้นในครั้งนี้เผ่าพยัคฆ์ดำจำต้องจ่ายด้วยราคาที่แสนแพง นี่คือบรรพบุรุษที่ยังมีชีวิตอยู่จริงๆใช่หรือไม่ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเฮยเซียวก็ฉีกยิ้มที่ดูราวกับจะร้องไห้ออกมาพร้อมเอ่ยกับราชันทมินว่าราชันทมินสามารถลดจำนวนหินหุ่นหยวนลงเหลือสัก500ก้อนได้หรือไม่เยี่ยงไรเสียหินหุ่นหยวน ราชันทมินได้ยินเช่นนั้นก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกจากนั้นก็ลูบหน้าผากตัวเองเบาๆก่อนเอ่ยขัดขึ้นว่า ช่วงนี้ข้าเป็นอะไรไปเหตุใดความจำถึงได้แย่ลงเช่นนี้ ราชันทมินเอ่ยยังมิทันจบประโยคเฮยเซียวก็ต้องเบิกตาโพลงด้วยความตื่นตกใจ 1,000 ก็ 1,000 ข้าจะรีบกลับไปตามหาหินหุ่นหยวนให้เดี๋ยวนี้ เอ่ยจบเฮยเซียวกลัวว่าราชันทมินจะกลับคำอีก จึงรีบนำผู้แข็งแกร่งเผ่าพยัคฆ์ดำทั้งสองแปลงกายเป็นสายลมพัดออกจากถ้ำไปทันที เห็นเช่นนั้นแล้วเหล่าผู้แข็งแกร่งแพร่งเจ้าเกริ่งวิญญาณต่างก็มองหน้ากันก่อนจะหัวเราะออกมาอย่างอดมิได้ แต่ว่าเมื่อพวกเขามองราชันทมินอีกครั้งแววตาที่มองกลับเปลี่ยนไปจากเดิม